สวัสดีจ้าทุกคนมาดูเขา จะได้เกี่ยวยัง หลังหลังลอยกระทงหรือเปล่าอันนี้กะไว้วันที่สิบนะเดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆว่าจะได้เกี่ยวตอนไหนเนาะวันนี้ก็ค่อนข้างลมแรง อ่าเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็จะมีฝนมามั่งนิดหน่อยเมื่อวานนี้มีฝนตกตอนเช้าเนาะฝนลิ่นๆไม่ถึงขนาดตกแรงหรอก เขาเราก็จะได้ประมาณนี้แหละประมาณแบบว่ากะไว้ว่าวันที่สิบนะแต่ไม่รู้จะทันจะได้เกี่ยวไหมสำหรับทุ่งนี้แต่อีกทุ่งหนึ่งนะมันเหลืองแล้วอันนั้นก็น่าจะ จริงๆแล้วมันน่าจะได้ก่อนวันที่สิบแต่ว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่างรถเขาก็ยังไม่อยู่เนาะช่วงนี้เขาก็มาตามคิวนั่นแหละเหมือนว่าเนี่ยถ้าเขาได้ออกไปทางอื่นแล้วก็ต้องตามคิวต้องรอคิว วันนี้ค่อนข้างจะมีลมด้วยนะเนี่ย มาดูข่าวเต้นระบำกันทุกคน <laughs> รอมาลุ้นกันอีกทีว่าเรานัดรถไว้วันที่สิบจะจะได้ไหมอันนี้รอยใครลุย รอยแมวปะ
เลยไปเด็ดข้าวปุ้น
<sighs> รอยพอบานลุดไปเด็ดขฝน ไปเดี๋ยวเราจะไปดู เขาเราอ่ะมันจะออกแบบเสมอมั่งไม่เสมอมั่งเนาะเพราะว่าเราเราหยอดหลายรอบเหมือนกับว่าหวานแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย น้ำมันขังนานช่วงทำมันเนาะเราก็พอน้ำแห้งเราก็เอาข้าวดิบมาโรยอีกมันก็เลยออกเป็นเหมือนแบบไม่เสมอกันแต่เวลาซุกเขาก็ซุกพร้อมกันนั่นแหละ แล้วนี่อีกท่งหนึ่งเนี่ย <coughs> เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูอีกท่งหนึ่งเนาะก็จะเหลืองกว่านี้ไม่วันหลังหรอก อาจจะวันนี้แหละตอนค่ำๆหรืออาจจะพรุ่งนี้เช้า
นี่ มันออกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโชคสองสามชั้น
โชคสามชั้นนะจ๊ะจักกันไหนดอกแต่ละชั้นก็ได้ชั้นแรกเห็นอยู่แต่ไอ้ชั้นที่สองกับชั้นที่สามน่ะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
อืม
<laughs> มันจมอยู่ข้างล่างเห็นไหม คนนะตรงนี้นะจริงๆแล้วเขาจะต้องออกเสมอกันแบบนี้เนาะแต่ว่าทิวที่มันยังไม่ออกอ่ะคือเขาที่เราเอามาหยอดที่หลังเออพอเขามาหยอดที่หลังเขาก็จะเป็นแถวของเขาอันนี้วันแล้ว เปิดน้ำแล้วขึ้นแต่ตรงนั้นน่ะทำไมไม่ขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเขาบอดหรือว่าน้ำมันเยอะแล้วมันลอยมาแถวนี้เออมันมีสองอย่างคือตอนช่วงที่เราหว่านน่ะน้ำมันเยอะเปิดไม่ออกพอเราหว่านปุ๊บ เขาจะลงดินไหมไม่แน่ใจคือเขาจะมาไหลรวมอยู่ขขอบเดียวมันจะเป็นทิวของมันนะทุกคนดูดีๆนะทิวนี่ก็จะเป็นทิวนี้เห็นไหมมันออกเริ่มจะก้มแต่ตรงนี้ไม่ออกกำลังพบแลบพบแลบเออเขาเรียกอะไรพบแลบ <laughs> แต่อีกท่อนหนึ่งคืออันนี้เอออันนี้อันนี้ก็อันนู้นนะโซนเดียวกันตรงกลางก็ตรงขากลาง กลางนู่นก็กลางขอบเนี่ยมันไม่คือกัน ดูเราจะถ้าว่าสังเกตก็จะดูลูกถ้าพ่อวานไม่ยอมแพนกล้องไปให้ดูเลยเดมาใส่ตะคนนี่แหละ หันไปให้ดูไม่เวลาอันนั้นน่ะ โอ้รถมาจับเอาตะคนให้ดูเข่าพุ่นอ่ะ
เห็นอยู่นั่นก็
เออ รถมาจับเอาตะคนนี่แหละคนก็เดินไปบอกไปก็เข้าไม่เห็นมันเป็นยังไงป้ายาก็จะว่าอีกเลยเนาะ เออก็ต้องแพนให้ดูเข่ามันเป็นคนละล็อกละล็อตละล็อตเออ ไม่ไม่สิมาจับเอาแต่คนนี่น่ะจับทำไมคน คนเห็นเป็นเบื่อละก็จะบอก มา มาดูให้นี่ ให้นี่ก็คือกันนั่นแหละทุกคนแต่ว่าให้นี่ก็จะเสมอกันหน่อยจะไปลุกอยู่นู่น อยู่ตรงที่ ช่วงที่แห้งเดินเข้าไปได้เลยเด้เดินไปเก็บหอยกันนู่นน่ะตรงต้นประดู่นู่นแหละเออแต่ตรงเนี้ยยังก็ยังขึ้นได้อยู่เขาก็จะเป็นทิวอันนี้ก็จะเป็นทิวกว้างหน่อยให้นี่เนาะก็จะเสมอกว่าให้เมื่อกี้อีก โอ้ยทุกคนเออกว่าจะ เข้าที่เข้าทาง กว่าจะออกมาแบบนี้ได้โอ้โหจักหอยจักอะไรพอออกมาแล้วไม่ใช่ว่ามีแต่เขาอันนั้นนะมีเขาหนกด้วยนะทุกคนปนนะต้องมาถอนออกเพราะว่าธงนี้ถือว่าน้อยเนาะเราก็จะมาถอนพยายามถอนออกเยอะๆเขานกนะเพราะว่าถ้าปนไปแล้วเวลาเขาตรวจเวลาถ้าเราเอาไปขายนะเขาตรวจนะมันก็จะเป็นเขาปน เขาก็จะตีเป็นเขารวมมันไม่ได้เป็นแยกเป็นหอมมะลิเนาะก็เลยนั่นแหละค่อนข้างลำบากนิดหนึ่ง ก็กัดเกี่ยว เราเอาไปขายเราไม่ใช่เป็นคน งอให้เขาซื้อด้วยเขาต้องเราต้องงอเขา <laughs> ยังไงงงไหม อู้ คันอะทุกคนเดินมาก็ได้ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วคราวนี้เราก็จะมาเที่ยวดูบ่อยเพราะว่าอะไรต้องมาเปิดน้ำออกเนาะ ทงนี้ไม่กังวลหรอกเพราะว่า เหนือเขาเปิดใต้ก็เปิดทางนู้นเขาก็เปิดลงไปจะไปกังวลอยู่ให้ทงนู้นแหละทงหน้าเช่าแหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเพิ่งจะเอาโพนออกจากกลางนา ตอนไถหวานก็ติด ทงที่สองนะทงที่เช่าเขานะ ไถหวานก็ติดถ้านี่เกี่ยวถ้าเปิดน้ำไม่ตกมีโอกาสติดแน่นอนเออ รถเกี่ยวลงไปจมบล็อกทำไงล่ะบัดทีนี้โอ้ย ทงนี้ก็ยังว่าเกี่ยวทุกปีเนาะพอเวลาเปิดมันเทไปข้างเดียวเราก็เปิด ไหลกันลงไปมันก็แห้งถึงเวลาเกี่ยวมันก็แห้งไม่แห้งมันก็ไม่ติดเพราะว่ามันเป็นนาที่ ที่นานแล้วมันไม่ได้เป็นนาใหม่เนาะอันนั้นนาตรงนั้นมันเป็นแบบบางที่มันเป็นนาล่างไม่ได้ทำหลายปีแล้ว พอเวลาเราไปทำมันก็จะเป็นล่มไปเลยเออ ขนาดไถยังติดเลยเราไถเขาน่ะโอ้โหทุกคนอยากเห็นต้นไถเหลือเกิน ติดกันตั้งหลายรอบโอ้ ล่มหมดแล้วทั้งนู้น ตอนนี้ออกมาฝ่ายนิดหนึ่งเนาะ น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วแหละ โอ้ อะไร เริ่มจะแห้งแล้วน้ำเรา ลุ่นแค่เขาให้เหลืองแค่นั้นแหละ เพราะเรากลัวมันไม่ทันการเนาะมันมันมันคนละยังไงเนี่ยมันคนละทีคนละหลอบ จะบอกว่าทุ่งหลังบ้านเนี่ยหวานก่อนได้วันเวลาหวานน่ะคือเฮามาหวานทงนี้ก่อนแต่ก็วันเดียวกันนั่นแหละ แทนที่จะซุกพร้อมกันอันนู้นเหลืองแล้ว <laughs> อยากให้ไปเห็นธงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู ไอ้ธงนู้นเหลืองแล้วไอ้ธงนี้ยังเป็นอันใส่น้ำนมก็ใส่อันยังไม่ใส่ก็มี อันหางเหลืองแล้วก็มีอู้สนุกเด็ด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจะน้องมาชมความงามของเขาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย